สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการละลาไลออนคาร์นะคะ กลับมาตามคำเรียกร้องเลยนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ลูกค้าบอกการว่าให้การหามาอีกนะคะ เพราะเป็นรุ่นยอดนิยมมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Mercedes-Benz นะคะ GLA 200 นั่นเองนะคะ 1.6 Urban ปี 2015 เลยนะ แล้วคันนี้นะคะจะเป็นสีเทานะคะ หรือที่เป็นสียอดนิยมนะ ปัจจุบันก็คือสีเทาเมทัลลิกนั่นเองนะคะ และคันนี้ไมล์เพียงแค่ 50,000 โลนะคะ เข้าศูนย์ตลอด และที่สำคัญมากๆนะคะสำหรับราคาพิเศษสุดๆ เพราะคันนี้การตั้งเพียงแค่ 1,120,000 บาทนะคะ ประหยัดกว่าซื้อป้ายแดงเป็น 1 ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าซื้อรถสวยสีก็สวยแถมราคายังประหยัดกว่าป้ายแดงเป็นล้านเนี่ย การบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ และสำหรับโปรโมชั่นขึ้นตามนี้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ การต้องบอกเลยว่าพิเศษมากๆ เพราะว่า ร้านเรานะคะไม่บวกแวต 7%ฟรีค่าโอนนะ ฟรีน้ำมันเต็มถังฟรีกล้องหน้าโอ้โห ฟรีเยอะแยะมากมายนะคะ และที่สำคัญสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะ พิเศษไม่แพ้กันเพราะคันนี้ฟรีดาวน์เลยค่ะ แล้วผ่อนเพียงแค่ 18,000 บาทต่อเดือนสูงสุดเอาไปละ 7 ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 2.79% เท่านั้นนะคะโอ้โห พิเศษทั้งซื้อสดแล้วก็จัดไฟแนนซ์จริงๆ และความพิเศษยังมีอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับลูกค้าร้านไลออนคาร์ของเรานั่นก็คือโปรโมชั่นสุดพิเศษมากๆๆๆของเรา เรามีบริการส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตกหรือ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ต้องบอกเลยค่ะว่าซื้อรถของร้านไลออนคาร์เนี่ยนั่งสวยๆ รอรถอยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ ลูกค้าจะซื้อสดโทรเข้ามาคุยกับการเลยค่ะ การจะคุยกับลูกค้าแล้วก็ดูแลลูกค้าส่งรถถึงหน้าบ้านเลยนะคะ หรือลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะ เราจะส่งไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้าน พอไฟแนนซ์ผ่านนะคะ เราจะส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลย โอ้โห พิเศษอย่างที่การบอกไหมคะ ทั้งซื้อสดแล้วก็จัดไฟแนนซ์จริงๆเดี๋ยวการจะพามาดูภายในภายนอกห้องเครื่องกันดีกว่านะคะสำหรับคันนี้รุ่นยอดนิยมแบบนี้นะคะ GLA 200 นะคะ นี่กระจังหน้าไม่ต้องบอกก็รู้เลยค่ะว่า Mercedes-Benz แน่นอน รุ่นนี้ยอดนิยมมากๆ เพราะว่าตาเบนซ์นี้ใหญ่มากๆนะคะ นี่ไล่มาเลยนะคะ จะมีที่ฉีดไฟหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ไฟนะคะ สวยมากจะเป็นไบซีนอนนี่เขาจะเขียนไว้เลยนะคะโหไฟแบบว่าสวยมากๆนะคะ แล้วสีลูกค้าดูเลย การต้องบอกว่าสีนี้นะคะ เขาจะได้ความดูแลง่ายนะคะ แล้วก็ความสวยของสีถ้าถามการเนี่ย คันนี้การให้ 95% เลยนะคะ ความสวยของสีริ้วรอยน้อยมากๆ เพราะว่าสีนี้นะคะ เขาจะดีก็คือจะเห็นริ้วรอยก็คือน้อยนะคะบดบังริ้วรอยได้ดี แล้วก็จะเป็นสี เอาจริงๆ สีนี้เนี่ยนะคะ กลับมาฮิตอีกครั้งในปีที่แล้วนะคะ ปีนี้สีนี้ก็ยังฮิตอยู่นะ มันจะเฉด ลงมาจากสีบรอนซ์นิดหนึ่งนะคะ เขาก็เลยเรียกว่าสีเทาเมทัลลิกนั่นเองนะคะ การให้ดูแม็กเลยนะคะ แม็กสวยมากนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นแม็กของ Mercedes นะคะ ก็คือจะเป็นแม็ก 5 ก้านนะคะ two-tone นะ แล้วจะได้ยางใหม่ปี 2019 เลย นี่โอ้โห สวยมากๆนะ แล้วนี่กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะ นี่การโชว์สีเลยสวยมาก การชอบรถสีนี้มากๆเลยนะคะ มันทำให้ดูแลง่ายแล้วก็หรูหรามากๆ ไฟนะคะ ไฟข้างหลังก็จะเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันนะคะนี่สวยมากนะ นี่เขาจะบอกเลยค่ะ รุ่น GLA 200 นะคะ โหสวยมากนะคะ แล้วรุ่นนี้นะคะ เขาจะมาพร้อมด้วยกล้องหลังนั่นเองนะคะ ส่วนแบบว่าพวกกันชนหลังอะไรก็ทำแบบว่า ดีไซน์ได้หรูหราจริงๆนี่ลูกค้าดูสครับเพจตรงนี้นะคะ โอ้โหเขาใช้แบบว่าอย่างกับแบบว่าเพชรเลยนะคะ เป็นแบบว่าสีแบบว่าโครเมียม แต่ก็คือมีลายขึ้นมาสวยมากนะคะ แล้วรุ่นนี้นะคะที่เป็นนิยมเพราะว่าเขาเป็น 5 ประตู 5 ประตูเนี่ยใช้ง่ายมากนะคะ คือเราจะไว้ของแล้วไว้ของได้เยอะมากเดี๋ยวการจะพามาดูตะเข็บกันก่อนดีกว่านะคะ ตัวน็อตตะเข็บเลย อันนี้จะเป็นฝากระโปรงหลังนะคะ ไม่มีไขน็อตเลยนะคะ เดิมๆนะคะ ตัวตะเข็บตัวแบบว่า น็อตตัวเม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ การให้ดูเลยเพราะว่าสำหรับลูกค้าการที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย บางทีแบบ ไม่สะดวกเข้ามาดูลูกค้าจะได้เห็นเลยว่าคันนี้สภาพสวยมากๆนะคะ นี่เขาจะมีที่กั้นนะคะ เพื่อที่จะปิดที่ ตัว ข้างหลังเพื่อที่จะไม่ให้ใครมองเห็นนะคะ อันนี้ดีมาก แล้วก็นี่เดี๋ยวการจะให้ดูเลยริ้วรอยนี่แทบไม่มีจริงๆ ลูกค้าดูเลยค่ะ แล้วไว้ของได้เยอะเลยนะคะ คืออันนี้คือไม่แคบเลยถ้าถามการนะคะ นี่ชุดในส่วนของพวกเครื่องมือนะคะ แล้วตรงนี้นะคะ ถ้าเราจะเปิด จากข้างในนะเพื่อที่จะหยิบของก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ข้อดี เดี๋ยวการให้ดูข้างล่าง นี่ข้างล่าง อันนี้ก็คือจะเป็นเครื่องมือนะคะ การต้องบอกก่อนว่า ตัว Mercedes-Benz รุ่นนี้เนี่ยนะคะ เขาจะไม่มียางอะไหล่แล้วนะคะ คือรุ่นนี้เขาจะไม่ทำยางอะไหล่เขาจะทำเป็นชุดในการช่วยเหลือนะคะ เช่นชุดปะยางนะเพื่อที่จะเวลาที่ ยางแตกหรือยางอะไรเนี่ยปะยางแล้วก็รถก็จะได้วิ่งไประยะหนึ่งแล้วเราก็ไปหาอู่หรือร้านเปลี่ยนยางเอา เดี๋ยวการจะพาไปดูภายในกันดีกว่านะคะ การต้องบอกเลยว่าภายในคันนี้เนี่ยใหม่มากๆไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะคือภายในที่การบอกโหสปอร์ตมากๆเลยการชอบมากๆเริ่มต้นกันด้วยกุญแจดีกว่ากุญแจเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ การจะมีให้2ชุดนะคะนี่แล้วเราเสียบนะคะกุญแจของรุ่นนี้เนี่ยนะคะ จะไม่ใช่ push start นะคะ เขาจะเป็นรุ่นบิดนะคะนี่ โห อันนี้การสตาร์ทแล้วนะคะ เสียงแบบเงียบมากนะคะ ต้องบอกเลยว่ารถใช้น้อยเนี่ยข้อดีก็คือรถเขาจะไม่เสียงดังแล้วก็จะไม่สั่นเลยนะโอ้โหเสียงดีมาก เริ่มต้นด้วยที่เบาะกันดีกว่า เบาะสวยมากลูกค้าดูเลยนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นเบาะทรงสปอร์ตมากๆ จะเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็ในตัวกลางเนี่ยจะเป็นผ้านะคะ แล้วผ้าเนี่ยเขาจะเดินตะเข็บนะคะ ที่เป็นสีขาวเป็นลายโอ้โหสวยมากๆเลยลูกค้าดู และในส่วนนี้นะคะ เขาจะ memory seat 3ตำแหน่งอยู่ตรงประตูเลยค่ะนี่ เขาจะวางการปรับเบาะไฟฟ้าเนี่ยนะคะ เป็นแบบว่าเป็นเหมือนรูปเบาะเลยลูกค้าเห็นไหมคะคือแท่งยาวๆเนี่ย ก็คือจะปรับตรงเบาะนั่งนะคะ ตรงหลังก็จะพนักพิงเลย แล้วก็ Memory Seat ก็คือได้ 3 ท่านเลย จะเป็น Memory Seat ทั้งคู่หน้าเลยนะคะ โอ้โห จัดเต็มมากๆนะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตรง ที่มือจับนะคะ ดีไซน์ที่สวยมากลูกค้าดูเลยโฉบเฉี่ยวจริงๆ รุ่นนี้นี่ไม่ต้องบอกก็รู้เลยค่ะไล่มาตรงคอนโซลเลยนะคะ คอนโซลก็จะมีแอร์แบ็กนะคะ ก็คือแอร์แบ็กคู่หน้าเลยนี่แล้วที่พลาดไม่ได้เลยคือคอนโซลใหม่มากลูกค้าดูริ้วรอยแทบไม่มีเลยแล้วที่การชอบอีกอย่างหนึ่งการดีไซน์ของรุ่นนี้ก็คือตัวแอร์นี่ลูกค้าดูเลยตรงนี้เขาใช้ความคลาสสิกมาเล่นนะคะนี่ใช้ความคลาสสิกของตัวแอร์แล้วเวลาที่เราจะปรับแอร์ใช่ไหมคะง่ายมากนี่เราหันไปอย่างนี้เลยนี่ลูกค้าเห็นนะเราจะเอาขึ้นเอาลงเอาอะไรดีมากอ่ะแล้วมันปรับง่ายมากๆนะคะแบบนี้นี่การชอบมากเลยนี่นะคะเขาเรียกว่าเหมือนคลาสสิกไปในตัวด้วยนะคะและตรงข้างล่างลงมานะคะอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของฟังเพลงนะคะก็คือเรดิโอนั่นเองเราสามารถที่จะใส่แผ่นก็ได้นะคะเนวี่ก็ได้แล้วก็จะเป็นเชื่อมต่อโทรศัพท์ก็ได้เหมือนกันนะคะก็คือเชื่อมต่อบลูทูธเวลาที่เรากดตรงนี้หน้าจอก็จะขึ้นข้างบนเลยนะคะหน้าจออันนี้จะ control ด้วยตรงนี้นี่ control ด้วยตรงนี้นะคะนี่ลูกค้าบางท่านแบบว่าไปจอไม่ใช่ touch screen นะคะการต้องบอกก่อนคือเขา control ด้วยนี่เราหมุนไปเลยนะคะวันนี้เราอยากจะฟัง FM AM หรืออยากจะฟังอะไรนี่การหมุนให้ลูกค้าดูนะคะหาคลื่นเลย Cool FM EFM ก็ได้นะคะหรือถ้าลูกค้าอยากจะปรับเปลี่ยนก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะคะอันนี้ลงมาก็จะเป็นไฟฉุกเฉินนะคะนี่เลยแล้วก็ข้างล่างนะคะจะเป็นแอร์นะคะโหและเขาทำปุ่มลูกค้าดูสิคะคือเขาก็ล้อไปกับตัวแอร์คือคลาสสิกมากอ่ะการชอบมากเราจะหมุนไปที่กี่องศาได้เลยนะคะความแรงของพัดลมตรงนี้ก็ได้นะคะนี่โหทำคลาสสิกมากๆการชอบอะไรที่เป็นหมุนๆมากเลยมันยังแบบไม่ทิ้งความคลาสสิกไปนะคะนี่แล้วตรงนี้สามารถที่จะไว้เหรียญก็ได้นะคะอันนี้จะเป็น power outlet นะคะตรงนี้นะคะจะไว้ของไว้ชากาแฟไว้อะไรได้เลยตรงนี้กับตรงนี้นะคะถ้าเราไม่นี่ก็ปิดโหเขาดีไซน์ได้โฉบเฉี่ยวสวยมากอันนี้ที่วางแขนนะคะจะเป็นหนังนี่แล้วลูกค้าบอกว่าเอ้ยคุณการทำไมตรงนี้แบบไม่เห็นเกียร์เลยไม่ใช่นะคะสำหรับเกียร์นะคะอย่างที่การบอกนี่เลยค่ะนี่ Mercedes-Benz นี่คือเกียร์เขาอยู่ตรงนี้นะคะไม่ใช่อยู่แบบว่าตรงกลางเหมือนรถญี่ปุ่นนะนี่ถ้าเราอยากจะขับขี่นะ R N D P ตรงนี้ได้เลยแล้วเวลาใช้ง่ายมากนะคะนี่เราก็ทำการเตาะไปเลยนะคะสมมุติเราเข้าเกียร์ N เนี่ยลูกค้าเห็นไหมคะตรงนี้แล้วตรงนี้ก็จะขึ้นและตรงหน้าปัดนะคะจะเป็นหน้าปัดดิจิตอลแล้วนี่การให้ดูเลยสวยมากนะคะนี่อย่างที่การบอกไมล์เพียงแค่ 50,000 กิโลเท่านั้นคันนี้นะคะเป็นดิจิตอลแล้วแล้วเขาจะบอกเลยค่ะเราใส่เบรกมือนะเปิดไฟไว้นะคะ เพราะว่ารุ่นนี้จะสามารถเปิดไฟหน้าอัตโนมัติได้แล้วนะคะ นี่การขับขี่ดีมากนะคะ เราสามารถจะเปิดที่ปัดน้ำฝนอะไรได้เลยนะคะ แล้วรุ่นนี้เขาจะมี Paddle Shift แล้วด้วยนะตรงนี้นะเราสามารถปรับเปลี่ยนการขับขี่ของเราได้เลยนะคะ Paddle Shift คือถ้าเราอยากจะขับเป็นเกียร์ธรรมดา หรือจะเป็นออโต้สามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะคะ มี Paddle Shift ด้วยนี่ แล้วก็คันนี้นะคะจะมี Cruise Control แล้วด้วยนะคะ โอ้โห ฟังก์ชันครบ และดูลูกค้าดูนี่เลย ปุ่มของไฟหน้าคลาสสิกมากอย่างที่การให้ดูนะคะเขาจะเป็นแบบบิด นี่ เปิดไฟปิดไฟ เปิดไฟออโต้นะคะโอ้โหดีมาก อันนี้จะเป็นเบรกมือนะคะ แล้วก็อย่างที่การบอกก็คือในส่วนของประตูข้างเนี่ยนะคะเขาจะเป็น Memory Seat 3ตำแหน่งทั้งคู่หน้านี่การให้ดูเลยนะคะนี่โอ้โหแบบน้อยรุ่นนะคะที่จะให้มาอันนี้ให้มาครบเลย 3ตำแหน่งเลย แล้วก็central lock นะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ ก็คือปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลย แล้วก็กระจกขึ้นลงโอ้โห ดีมากๆนะคะ และเดี๋ยวการจะให้ดูพวกคู่มือ book service กันเลยดีกว่านะคะ โหเล่มเขานี่คือแบบว่าเป็นเล่มหนังหรูหรามากลูกค้า คือสวยจริงๆนะคะ การบอกเลย แบบว่าดูหรูหราเหมาะกับเป็น Mercedes มากๆนะคะนี่แล้วเอกสารครบมากนะคะ อันนี้จะเป็นคู่มือการใช้งาน แล้วอันนี้นะคะจะเป็นคู่มือหน้าจอนะคะโหคู่มือคือครบจริงๆนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นคู่มือสมุดรับประกันของตัว Mercedes นะคะ แล้วล่าสุดนะคะ เขาเพิ่งจะเข้าศูนย์บริการมาเลยนะคะ ก็คือ อันนี้ก็คือเข้าที่เบนซ์พระราม3นะคะถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ เมื่อเดือน 12 ปี 21 นี่เอง เอ้าเพิ่งจะทำมาเลยนะคะ ลูกค้าซื้อไปยังไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ นู่นค่อยไปรอบหน้าเลยนะคะ ก็คือ 1 ปีหรือว่า 10,000 กิโลนั่นเองนะคะ เพราะว่าอันนี้เพิ่งจะเข้าไปเมื่อเดือน 12 ปี 21 นี่เองนะคะ โอ้โห ถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครบเลยคันนี้ บอกเลยนะคะว่าได้รถสวยสภาพดีแล้วก็เพิ่งจะเข้าศูนย์บริการถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวการจะพาไปนั่งข้างหลังกันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้เนี่ยนะคะนั่งสบายแค่ ยังไม่เคยดูตัว GLA เป็นตัวเลือกนะคะ นี่การให้ดูเลย แล้วนั่งสบายมาก ลูกค้าดูเลย ขาการยังเหลืออีกเยอะเลยนะ แล้วการชอบตรงนี้มากนะ มันดูแบบว่าดีไซน์เราสามารถที่จะเอามือเข้าไปก็ได้นะคะ เพื่อที่จะเกาะนะคะ หรือตรงนี้นี่ เราจะไว้ชากาแฟก็ได้ นี่เลยนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะนี่งับเลย ดูหรูหรามาก แล้วตรงข้างหลังนะคะ ที่การบอกก็คือที่จะเอามือออกไปเพื่อที่จะเก็บของนะคะ เพื่อที่จะเอาของก็ตรงนี้ได้เลย นี่ แล้วลูกค้าดูเบาะสิคะ คือเบาะแบบว่าตึงมาก และการบอกเลยว่าเบาะข้างหลังใหม่มากๆนะคะ คือเหมือนไม่มีการใช้งานเลยอะคือเบาะใหม่มากๆเลยนะคะ อันนี้คือ ใหม่จริงๆนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ การต้องบอกเลยว่านะคะ เหมาะกับลูกค้านะคะ วัยรุ่นวัยทำงานนะคะ หรือลูกค้าที่ต้องการการคล่องตัวนะคะ แบบอยู่ในเมืองนะคะ ต้องการแบบว่า เอ้ย เวลาจอดนะคะ เวลาไปไหนมาไหน ขับง่ายสะดวกจอดประหยัดการแนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ แล้วเป็นรุ่นที่ โอ้โห มันเป็นยอดนิยมของตัว Mercedes-Benz ด้วยนะคะ เพราะ GLA เนี่ย ถ้าลูกค้าเห็นว่าในท้องถนนเนี่ยมีคนขับค่อนข้างเยอะนะคะ อะไรก็หาง่ายดูแลง่ายด้วยนะคะสำหรับคันนี้อย่างที่การบอกคือดูแลศูนย์นะคะ เพิ่งจะเข้าสู่เมื่อเดือน 12 ปี 21 นี้เองนะคะ ลูกค้าซื้อไปยังไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วไมล์เพียงแค่ 50,000 โล สภาพสวยๆ สีสวยๆ แบบนี้นะคะ หาไม่ได้ง่ายๆ ลูกค้าท่านใดหารุ่นนี้อยู่นะคะ ต้องไวนะคะ เพราะว่าการมีสภาพสวยๆ แบบนี้คันเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วราคายังพิเศษอีกแค่เพียง 1,120,000 บาทเท่านั้น ประหยัดกว่าซื้อป้ายแดงเป็น 1 ล้านบาทเลยนะคะ คุ้มจนไม่รู้จะคุ้มยังไงเดี๋ยวการจะพามาดูรูปภายในอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน ว่าคันนี้นะห้องเครื่องจะใหม่ขนาดไหน เพราะว่ารถเข้าสู่ตลอดไปดูกันค่ะ เดี๋ยวการจะพามาดูห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้เนี่ยห้องเครื่องจะใหม่ขนาดไหนเข้ามาดูกันเลยค่ะ นี่การชอบตรงนี้มากลูกค้าเห็นไหมคะเขาทำเป็นวงกลมแบบสวยมากนะคะ แล้วตรงนี้ส่วนเบนซ์เนี่ยการต้องบอกก่อนว่าคันนี้เขาจะไม่มีแผ่นกันความร้อนนะคะ ไม่ใช่ว่าลูกค้าบอกคุณการแผ่นกันความร้อนหายไปไหนไม่ใช่นะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เขาไม่มีนะอันนี้จะเป็นน็อตฝากระโปรงหน้านะคะ การให้ดูเลยนะคะ เดิมๆนะคะ ไม่มีไขน็อตเลย สภาพสวยมากนะคะ แล้วตัววงกลมตัวน็อตตัวอะไรทุกอย่างนะคะ นี่ number อะไรคือต้องเดิมๆทั้งหมดนะคะ อันนี้คืออย่างที่การบอกตลอดว่าภายในเนี่ยสีมันต้องด้านกว่าภายนอกนะคะ นี่โอ้โห แล้วคันนี้เดิมๆมากๆ คันนี้นะคะจะเป็นตัว GLA 200 นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 1.6 หรือว่า 1,600 ซีซี 156 แรงม้าโอ้แรงม้าไม่น้อยเลยนะคะ ที่เขาให้มานะ เครื่องการขับขี่นี้ไม่อืดเลยนะคะ ขับขี่ในเมืองหรือเราจะไปเที่ยวต่างจังหวัดได้สบายๆเลยนะคะ นี่เครื่องอุปกรณ์อะไรใหม่มากๆ ลูกค้าดูเลย ถ้าถามการบอกเลยว่ารถที่ดูแลศูนย์เนี่ยเขาจะได้การดูแลอย่างดีนะคะ พวกอะไรสึกหรอ การถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ อันนี้จะดีแล้วเครื่องยนต์เนี่ยเราจะใช้ได้อีกนานเลยนะคะ โหดีมากๆนี่ แล้วลูกค้าสามารถเช็คข้อมูลนะคะ ที่ศูนย์เบนซ์ออนไลน์ได้ทั่วประเทศนะคะ เพราะว่าตอนนี้ Mercedes-Benz ก็จะเป็นออนไลน์ทั่วประเทศแล้วนะคะ เพราะว่ารถเดี๋ยวนี้เขาจะเริ่มไม่ใช้ในส่วนของ book service กันเท่าไหร่แล้วนะคะ จะเริ่มมีการแบบว่าเป็นการไปดูไปตรวจสอบโทรตรวจสอบหรือไปเช็คข้อมูลที่ศูนย์บริการแทนนะคะ เพราะว่าเขาจะลิงก์เป็นออนไลน์ทั่วประเทศแล้วนะคะเวลาปิดก็ง่ายนะคะ นี่ ฝากระโปรงเขาเบานะถ้าถามการนี่แค่นี้เองนะคะปิดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย ใช้งานได้สบายๆนะคะ แล้วเป็นรถยอดนิยมที่การขายมากๆนะคะสำหรับวัยรุ่นวัยทำงานกันเลย เป็นยังไงกันบ้างคะการพาไปดูภายในภายนอกห้องเครื่อง การต้องบอกเลยว่าจุใจมากๆ เพราะการให้ดูทุกอย่างรอบคันแล้วนะคะ แล้วสวยมากจริงๆนะ เป็นการเองเนี่ยการยังอยากเอาไว้ใช้เลยนะ เพราะว่าเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยสบายมากๆนะคะ ขับขี่ก็ง่ายแถมยังจอดง่ายต่างหากนะคะ แล้วยังโอ้โห มีความเป็น Mercedes-Benz นี่ตรงนี้เลยนะคะ ขับไปไหนก็หรูหรากันไปเลยทีเดียวนะคะ และคันนี้อย่างที่การเกริ่นมาตลอดว่าจะเป็น GLA 200 นะคะ 1.6 Urban ปี 2015 นะคะ เป็นสีเทาเมทัลลิกนั่นเองนะ และคันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ 50,000 โลเท่านั้น การขายเพียงแค่ 1,120,000 บาทนะคะ ประหยัดกว่าป้ายแดง โอ้โห ไป 1 ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะคะ คุ้มจนไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว และสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ ลูกค้านะคะ inbox เข้ามาหาการไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Line หรือจะโทรเข้ามาหาการก็ได้ การดูแลลูกค้าทุกช่องทางเองเลย หรือลูกค้าอยากจะเข้ามาดูรถที่ร้านง่ายมากๆนะคะ เพียง search ใน Google Map ว่า ไลออน คาร์ รถมือสองนะคะ การปักหมุดไว้ตรงนี้เลยค่ะ ลูกค้าขับเข้ามาได้เลย หรือร้านการนะคะ จะอยู่ตรงเส้นกาญจนาภิเษกบางแคแถวสมาคมชาวปักใต้นี่เองนะคะ ติดถนนใหญ่เลยค่ะ หาง่ายมากๆนะคะ และสำหรับโปรโมชั่นที่การเกริ่นไปตั้งแต่แรกนั่นก็คือ ฟรีบริการส่งรถทั่วประเทศนั่นเองนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ คันนี้หรือคันอื่นๆ โทรเข้ามาคุยกับการได้เลยนะคะ การบริการกันสุดฤทธิ์เลยนะคะ และก่อนที่การจะส่งรถเราจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อ ต้องบอกเลยว่าลูกค้าจะได้รถสวยสภาพป้ายแดงแบบนี้ไปขับอย่างแน่นอนนะคะ ไม่สวยไม่ให้ออกจากร้านไลออนคาร์แน่นอนแล้ววันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้ว รบกวนลูกค้ากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวแน่นอนนะคะ จะเป็นรุ่นไหนติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้การขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ